เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมมาเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้รถสวยเดิมโรงงานเลย เจ้าของมือเดียวป้ายแดงด้วย เครื่องเกียร์ดีแอร์เย็น ราคาถูกอีกเช่นเคยครับคันนี้เจ้าของเปิดมาที่ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ราคาสุดคุ้มครับ คุ้มค่าครับ มือเดียวป้ายแดงนะครับ แม็กเดิม แม็กนิสสันเดิมจากโรงงานครับ เดิมยันแม็ก ครับล้อดอกหนาๆครับ ยางดอกหนาใช้ได้อีกยาว เจ้าของดูแลอย่างดีครับ สีสันยังสวยเงางามตามนี้ครับ เงางามทั้งคัน เครื่องดีเกียร์ดี แอร์เย็น เล่มเอกสารชุดโอนครบ ภาษี หกเจ็ด นะครับ ใช้กันยาวๆครับ ก็ขายกันตามสภาพนี่เลยครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจให้ก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ถ้าชอบก็ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มีไม้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ดูห้องเครื่องก่อนนะครับ ห้องเครื่องก็เดิมๆสะอาดนะครับ เบาะหนังเกียร์ออโต้ แผงสวิตช์แผงคอนโซลตัดลายไม้ เจ้าของแจ้งตำหนิไว้นะครับ คันนี้มีปัญหาที่เกียร์ครับ ตีว่าเกียร์เสียนะครับ เจ้าของแจ้งไว้ให้เราประกอบการตัดสินใจชั่งน้ำหนักกันเรียบร้อยนะครับ ก็ ลองดูลองพิจารณาครับ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท สนใจติดต่อเจ้าของได้ ทางเราเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วย สวัสดีครับ